นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจาก ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงบัดนี้ พัฒนาการทางการเมืองของประเทศไทยก็ยัง ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรแม้ว่าจะมีความก้าวหน้า มีพัฒนาการที่ดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามปัญหาในเรื่องของการพัฒนาประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ก็ยังคงเป็นเรื่องท้าทายกับสังคมไทย ในแผนปฏิรูปการเมือง ในกิจกรรมเรื่องการส่งเสริมความรู้ ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สถาบันพระปกเกล้าซึ่งเป็นสถาบันวิชาการภายใต้การกำกับของประธานรัฐสภา ได้รับมอบหมายให้ดำเนินกิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมความรู้ ให้กับประชาชน เพื่อให้ประชาชนได้สามารถเข้าใจแล้วก็ สามารถมีพฤติกรรมที่สอดคล้องกับแนวทางของการ ดำเนินชีวิตในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ระบบการเรียนในชุดการเรียนชุดนี้จึงเป็นความพยายามของสถาบันพระปกเกล้าที่จะ ดำเนินการเพื่อส่งเสริม ความรู้ความเข้าใจ ตลอดจนการสร้างทัศนคติ ที่เข้าใจต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สำหรับประเทศไทย โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ที่เข้ามาสู่ระบบการศึกษา ในหลักสูตรนี้ จะมีส่วนสำคัญที่จะ ช่วยเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจและมีทัศนคติ รวมถึงพฤติกรรม ที่สอดคล้องกับ การดำเนินชีวิตในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ใน หลักสูตรนี้มีประกอบด้วยสี่ โมดูลใหญ่ก็คือเรื่องแรกคือการนำความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โมดูลที่สองเป็นการพูดถึงเรื่องของหลักพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตย โมดูลที่สามเป็นการพูดถึงเรื่องของสิทธิหน้าที่ และการมีส่วนร่วมของประชาชน และโมดูลสุดท้ายจะกล่าวถึงสถานะ พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ สถาบันพระปกเกล้าหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า กิจกรรมอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมให้ วิถีชีวิตของคนไทย ค่านิยมของคนไทย มีความสอดคล้อง กับการดำเนินชีวิตภายใต้ความหลากหลายความแตกต่างและเคารพในเหตุผลเคารพในสิทธิเสรีภาพ และที่สำคัญคือเข้าใจถึง สถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ ต่อสังคมไทย